ตอนความอบอุ่นณที่ตรงนั้น คานาเดะกังวลเกี่ยวกับการเขียนเพลงของเธอ
ฉันไม่สามารถจินตนาการถึงความอบอุ่นที่มาฟุยุรู้สึกจากคนคนนั้นได้เลย
ไม่เข้าใจแต่ว่า ถ้ามาฟูยุรู้สึกว่าความทรงจำกับแม่เป็นสิ่งที่อบอุ่นแล้วก็อาจจะมีที่ไหนสักแห่งที่เป็นแบบนั้นก็ได้นะ
นั่น สินะ แต่ถ้ามันเรียนแล้วก็ฉันอาจจะพอนึกภาพออกอยู่นะ
เอ๊ะ
โทษที พูดไม่เคลียร์สินะ
ตอนสู่เวทีอารีนาภารกิจของเลโอนิดรับหน้าที่เป็นวงเปิดการแสดงกับวงร็อกชื่อดังฟรีคัสเตอร์ซิกซ์
ฝึกทักษะการแสดงและชี้นำอารมณ์ของผู้ชม ดื่มด่ำไปกับดนตรีของเลโอนิด ฉันว่าพวกเขาสามารถสร้างการแสดงที่เข้าถึงใจผู้ชมได้มาก
นี่นี่เอง ก็ต้องพยายามหาสิ่งที่จะชี้นำอารมณ์ของผู้ชมให้ได้สินะ ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้นะ มิกุ ลูกะ
ขอบคุณนะ ปกติเรามักจะซ้อมในห้องเรียน งั้นครั้งนี้ลองเปลี่ยนบรรยากาศมาซ้อมในโรงยิม ซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน จากนั้นก็
จินตนาการถึงตำแหน่งและสายตาของผู้ชม
สิ่งที่ฉันต้องทำคือฟังและให้คำแนะนำในฐานะผู้ฟังสินะ
ที่นี่สถานที่จุได้ 15,000 คนใช่ไหม นั่นหมายความว่า
ถ้าทุกคนมีกันอย่างละ 2,500 คนล่ะก็
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้แหละ
ตอนกินตัวเองแสนอร่อย มิโนริได้เค้กตีมมอจัมเป็นของขวัญวันเกิด
<laughs> เค้กนี่ให้มิโนริจังนะ
น่ารักขนาดนี้ใครจะไปกินลงกันล่ะ
เราใช้มาซิพันมาทำแผ่นตรงนี้ด้วยล่ะ รับไปเถอะนะ
แล้วก็รีบกินด้วยนะ
น่ารักจังเหมือนเวทีเลย
แล้วก็ก่อนจะกินช็อกโกแลตตรงนี้ต้องทำใจนิดนึงแหละนะ
นี่มันภาพที่เอนะจังว่านี่นาคานาสโตะซังถ่ายรูปไหม
ไม่คิดว่าจะชอบนะเนี่ย
ตอนนี้เป็นไปได้2ทาง อย่างแรก มิโนริกลัวที่จะกินภาพของเอนะ กับอย่างที่2มิโนริกลัวที่จะกินหัวตัวเอง จะว่าไปแล้วนี่เพิ่งได้ยินคำว่าเอนะจังครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย ตอนใส่ใจ มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นบริเวณสตรีทเซไก
ต้นไม้ในจัตุรัสเปลี่ยนเป็นสีดำ
อะไรกันเมื่อวานยังเขียวชอุ่มอยู่เลยนี่นา
รินกับเรนก็รดน้ำนี่นะ
ที่เหลือก็ไคโตะกับลูกกาซังสินะ พวกคุณมีความเห็นอะไรกันไหมครับ
เดี๋ยวสิ ฉันเห็นกากกาแฟแถวๆโคนต้นไม้นะ บางทีก็เห็นเปลือกไข่กระจายไปทั่วเหมือนกัน บางทีอาจจะเป็นเพราะ
นั่นน่ะพวกเราทำเอง
กากแล้วเชียว
ได้ยินว่ามันเอามาทำปุ๋ยได้นะ
ทุกคนเนี่ยใส่ใจต้นไม้กันทุกคนเลยนะ
รู้สึกอบอุ่นมากๆเลยค่ะ
ไม่ใช่เวลามาอบอุ่นสักหน่อย
คือถ้าทุกคนใส่ใจต้นไม้จริงๆเนี่ย แล้วต้นไม้มันเหี่ยวได้ไงเนี่ย หรือว่าไคโตะแอบเผาหรือเปล่าเนี่ย ตอนการประชุมของวิวิบัส วิวิทแบสคอตกำลังพูดคุยเกี่ยวกับอีเวนท์ที่กำลังจะเกิดขึ้น
อีเวนต์นะหลักๆจะมีอยู่2รูปแบบด้วยกันเป็นรูปแบบแข่งขันและเชิญชวน
แข่งขัน ต้องต่อสู้เหรอ
ถึงจะบอกว่าต่อสู้ก็เถอะแต่สุดท้ายมันก็แค่การร้องเพลงและให้ผู้ชมตัดสินแค่นั้นเอง กฎก็คือใครก็ตามที่ทำให้สถานที่นั้นตื่นเต้นได้มากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะ
โดยพื้นฐานแล้วนี่เป็นงานที่การเคารพเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
อย่างนี้นี่เอง เหมือนการประกวดร้องเพลงส่งท้ายปีสินะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันเป็นการแข่งที่แยกชายหญิงนี่นะไม่ใช่ว่าเราต้องสู้กันเองงั้นเหรอ
ฮะจริงด้วย
ผิดประเด็นแล้ว
ผิดประเด็นแล้ว
ฉันตื่นเต้นซะแล้วสิ
ตอนออร่าทั้งตัวเอาหมวกปิดไม่มิด
ชิซุกุจังสุขสันต์วันเกิด
ชิซุกุ สุขสันต์วันเกิด ขอบคุณสำหรับแว่นกันแดดหมวกและแมสสวยๆนะ นี่เป็นของขวัญวันเกิดจากเราเชียวนะ ออกข้างนอกต้องใส่ด้วยล่ะ ลืมประจำเลย แน่นอนจ้ะ ฉันจะใส่ทุกครั้งที่ออกไปข้างนอกตั้งแต่ตอนนี้เลย เอาล่ะ ไปกันเถอะ
ของขวัญเน้นใช้งานนะเนี่ย
ของที่ฉันได้มาวันนี้ได้รับความนิยมและขาดตลาดแล้วล่ะ ขอบคุณทุกคนนะ ชี่จังบอกมานะ ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่หรอก
มันขาดตลาดเพราะเห็นชิซุกุใส่ต่างหากแล้ว
มันขาดตลาดเพราะเห็นชิซุกุจังใส่ต่างหากล่ะ
พลังโปรโมทของอดีตเชียร์ซูเบนี่น่ากลัวจริงๆ
สุดท้ายก็กลายเป็นงานโฆษณาเล็กๆสินะเนี่ย <laughs> เอ้ยแต่ก็ไม่เล็กนี่หว่า คนก็กวานซื้อกันหมดเกลี้ยงเลยอะนะเป็นลิซ่าหรือไงเนี่ย